โอ้ my god อะไรเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ติดตามเก่าทุกคนนะฮะแล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาชมอ๋อสเลด เอาใหม่ สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับสวัสดีผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ทุกคนด้วยเลยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Attack on titan ที่เป็นภาพจิบิในตำนานนะครับเป็นเกมที่โคตรตำนานเลยฮะเล่นครั้งล่าสุดนี่คือยังเป็นเด็กกระโปรงกันอยู่เลยนะครับผมเนื่องจากว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจนะฮะคือผมไปเจอไททันตัวหนึ่งอ่ะที่แม่งมีความสูงแบบ ใหญ่กว่ากำแพงอ่ะมีความสูงแบบสูงโคตรเลยคือไททัน60 เมตรอ่ะถือว่าแบบสูงแล้วป่ะแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวเนี้ยกระจอกไปเลยเว้ย คือตัวนี้แบบขนาดพอๆกับเมืองเมืองนึงหรืออาจจะใหญ่กว่าเลยนะฮะมันก็คือ นู่นฮะ เห็นไหมแมปโหลดไม่ถึง <laughs> ขนาดมันแบบโอ้โคตรใหญ่นี่คือบ้านนะและนั่นคือไททันฮะนี่คือกำแพงฮะและนั่นคือไททันนะ <laughs> ผมจะตัดคอเขายังไงครับผมจะฟันคอเขายังไงจะฆ่ายังไงให้ตายดีกว่า มาลองดูครับว่าผมจะสามารถฆ่าเขาได้หรือเปล่านะครับ โอ้แล้วไปยืนอะไรบนกำแพงอะลูกฮะ เป็นไททันประเภทอะไรเนี่ยเฮ้ยอูกระโดดโอ้โหผมตายตัวแตกไปเลย เมื่อกี้เราแค่ฝันไปครับ ใช่เมื่อกี้เราแค่ฝันไปจริงๆ เราไม่ได้ตายเลยทั้งสิ้นนะ อุ้ย <laughs> โอ้โห ตัวขนาดนี้เลยเหรอแล้วเราจะตัดคอเธอยังไงเนี่ย นั่นสิฮะเราจะตัดคอเขายังไงดีเรามาคิดกันดีกว่าผมว่าเราต้องหาบางสิ่งบางอย่างบูสต์ตัวเองขึ้นไปให้สูงกว่าคอมันเว้ย แล้วเราก็ดิ่งลงมาแล้วก็ฟันคอมันไงเป็นแผนที่ 400 IQ นะผมว่าเดี๋ยวมาลองหมุนกับกำแพงดูฮะ เราจะดีดตัวขึ้นไปได้ปะเนี่ยเอากำแพงดีดตัวขึ้นไป ถึงปะวะผมว่าไม่น่าถึงว่ะ เนี่ยก็ได้แค่เนี้ยเฮ้ยแต่ว่าก็สูงเท่าคอเลยนะ เฮ้ยกระโดด สวยสิอย่างเงี้ยคอเธอก็อยู่ใต้ตีนเราดิ เงยหน้าขึ้นมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเกาะคอได้แล้วฮะทุกคนฮะ โอ้ถ้าได้กระโดดอย่างนี้เราสู้ยากอะเนี่ย โดดอย่างเดียวเลยโดดเป็นอย่างเดียวอ่ะเพื่อนนะฮะลงมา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 เฮ้ยเข้ามาเกาะคอได้แล้วครับทุกคนนะ ทำไมกระโดดไปสิกระโดดกระโดดสิไม่นะ ไอ้ก้มอย่างนี้ขอบคุณที่ก้มให้ฉันบอกเลยหันตูดให้ฉันแกพลาดแล้วเอ้า อะไรเนี่ย โอ้เกือบโดนงับแต่ไม่โดนฮะ เอาใหม่เอาใหม่เรามานั่งคิดแผนกันใหม่ดีกว่าเมื่อกี้คือมันติดอะไรก็ไม่รู้ผมไม่สามารถพุ่งตัวออกไปได้ มาขอบูสต์ความสูงใหม่นะครับพี่ไททันครับอย่าพึ่งเกลี้ยวกล่อมกระโดดนั่นแหละฮะกระโดดเป็นอย่างเดียวก็ดีนะครับหวานหมูผมเลยโอเคเกาะหลังก่อนฮะทีนี้ก็รอเขาลุกขึ้นมาฮะเราก็จะอยู่ที่ข้างหลังเขาแล้วทำไมสลิงผมหลุดล่ะเนี่ย มาลองอีกทีพี่โดดแล้วล่ะฮะทีนี้คอก็จะอยู่ใกล้แค่เอื้อมลงไปโอ้โหเงยพอดีบ้าน่ะ มาขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงบูสต์ตัวมาแล้ว ก้มตูดให้พี่หน่อยเอ้ยก้มหัวให้พี่หน่อยหันมาเกาะตูดเกาะตูดเกาะตูดเงยหน้าไวเหลือเกินมันก้มเหนื่อยครับมีอาการเหนื่อยจากการกระโดด ขึ้นมาที่ปลายคอแล้วโอ้ยโอ้โหหันหลบทำไม สลิงหลุดเลย ไม่นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมพี่นั่นแหละมุมนี้แหละบอกเลยว่าลงมาได้สับคอแน่นอน ลงที่กลางคออย่างเท่บอกเลยฮะ ไม่มีอะไรหยุดเรียวไวเฮโจผู้นี้ได้โอเคฮะมันเกมรีแล้วฮะเดี๋ยวมาดูเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเนี่ยมันอะไรวะครับเนี่ย <laughs> ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยครับทุกคนครับ มันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมน่าจะฝันอยู่แน่เลยฮะนี่ไม่ใช่เมืองที่เราเคยอยู่อีกต่อไปเอ้า อะไรกันเนี่ย อะไรผมโดนอะไรอยู่ผมโดนจับเอาแล้วผมก็ตายแล้วโอ้โห อ๋อนี่ฮะนี่คือจำนวนไททันนะครับถ้าผมใส่ไททันไปสัก20ตัวจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> 5ตัวก็โคตรนรกละลองใส่สัก20ตัวดูนะ ไหนวะโอ้ my god อะไรเนี่ย โอ้ไททันโน้ยโคตรนรกเลยโอ้ เรากำลังฝันร้ายอยู่ฮะ อะไรกันครับเนี่ย ทุกคนครับนี่คือสภาพของเมืองของมวลมนุษยชาติที่ถูกปกคลุมไปด้วยไททัน ขนาดกี่เมตรก็ไม่รู้แต่ตัวหนึ่งก็คือใหญ่เท่าเมืองแล้ว นี่คือนรกของมวลมนุษยชาติที่แท้จริงฮะทุกคนฮะ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าสุดท้ายนี้ใครชอบใครถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับกดปุ่มไลค์ปุ่มซับคนละทีเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ติดตามว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะฮะฝากติดตามผลงานกันด้วยขอบคุณทุกคนมากครับผม